อันนี้เป็นพลอยรวมสีรวมไซส์นะครับ รวมรูปร่างนะครับ เป็นพลอยรวมรูปร่าง ก็สวยดีนะครับพลอยรวมรูปร่าง ครับดู แต่ละกล่อง สีเข้ม สีอ่อน นะครับ เป็นพลอยรวมรูปร่างต่างๆครับรูปหยดน้ำก็มีนะครับ รูปหยดน้ำ อันนี้รับประกัน ของแท้แน่นอน 1,000,000%ไม่ใช่ 100% นะครับ เราทำพลอยอยู่กับพลอยมานานนะครับ อยู่กับพลอยมานานพลอยมรกตนี่สีเข้มก็สวยนะครับ ก็ให้ดูโทนสีของแต่ละสีนะครับ แต่ละกล่อง ก็สวยนะครับ เป็นพลอยรวมคละก็มีนะครับ ไปสลับ ออกแบบทำเครื่องประดับนะครับ พลอยชุดพวกนี้ราคาไม่แพงนะครับ เป็นพลอย เก่า ของไทยเรานะครับ ไม่ต้องนำเข้า ต้นทุนค่าใช้จ่าย ก็ประหยัดการเดินทางนะครับ ที่จะไปซื้อ